สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมพี่เก่ง chanal นะครับผมวันนี้พี่เก่ง chanal ก็จะมารีวิวนี่เลย <laughs> พัดลมระบายความร้อนโทรศัพท์มือถือนะครับผมอันนี้พี่เก่งได้มาจากร้าน DIY นะ โอ้นี่100กว่าบาทเลยนะครับผม100กว่าบาทนั่นแหละ ร้อยเท่าไหร่เพื่อนๆเข้าไปดูเองแล้วกันเพราะว่ามันก็แล้วแต่บางวันเนาะ บางวันถูกบางวันแพงนะนี่พี่เก่งได้มา100กว่าบาทนั่นแหละ เป็นพัดลมธรรมดานะไม่ได้มีไอร้อนไม่มีไอเย็นอะไรแบบนั้นนะเป็นพัดลมธรรมดานะ พอพี่เก่งขับ Grab นะรับงาน Grab เพราะพี่เก่งใช้ iPhone รับงานนะครับท่านผู้ชมครับบอกเลยว่าเครื่องร้อนมากเลยนะเวลาขับรถในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะ เครื่องร้อนแล้วมันสะดุดนะครับท่านผู้ชมพี่เก่งเลยไปหาซื้อนี่มาระบายนะมันก็ช่วยได้ ช่วยได้เยอะเลยแหละนะครับผม เดี๋ยวพี่เก่งจะมาใช้งานให้ดูนะใช้งานแบบไหนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่เก่งจะทำให้ดูนะ วิธีใช้งานของพี่เก่งนะก็ไม่มีอะไรนะนี่พี่เก่งก็เอาเนี่ย เอาไอ้พัดลมระบายความร้อนเนี่ย เสียบกับไอ้นั่นน่ะ พี่เก่งทำอะไรนะ ตามที่ชาร์จโทรศัพท์ใต้เบาะนะพี่เก่งก็เสียบไปเลยเพราะว่าถ้าต่อกับ power bank มันก็จะหมดเร็วนะแต่พี่เก่งทำที่ชาร์จใต้เบาะนะ ต่อกับแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะมันก็ชาร์จได้ทั้งวันนั่นแหละนั่นแหละ นี่พี่เก่งก็เสียบไปแล้วพี่เก่งวิธีใช้นี่พี่เก่งก็จะจับตรงนี้นะอันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นมือถือที่พี่เก่งไม่ได้รับงานนะเพราะว่าตอนนี้พี่เก่งที่ เอา iPhone ถ่ายอยู่นะครับผมเนี่ยเป็นมือถือที่พี่เก่งรับงาน Grab นะครับผมนี่พี่เก่งก็จะหนีอยู่ใต้แบบนี้นะ ใต้โทรศัพท์มือถือแบบนี้นะเดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะเป็นแบบไหนเนาะ นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่พี่เก่งก็จะหนีไปแบบนี้นะเห็นหรือเปล่าพี่เก่งจะหนีไปแบบนี้นะ เดี๋ยวพี่เก่งก็เปิดพัดลมให้มันเป่าแบบนี้เนี่ย ตลอดเวลาที่พี่เก่งขี่รถมอเตอร์ไซค์นะเวลารับงานนะ เพราะว่าถ้าไม่ใช้ ลม เป่านะบอกเลยว่า เครื่องสะดุดแน่นอนนะครับทุกผู้ชมครับพี่เก่งก็เลย ต้องหาไอ้ตัวช่วยนะเพราะพี่เก่งเพราะว่า Android เครื่องนี้นะมัน อะไรล่ะ มันเก่าแล้วมันสะดุดมันความจำมันเต็มมันรับงาน คลิปรีวิวพัดลมของพี่เก่งก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ใช้งานกันง่ายๆนะไม่ยากนะครับผมสำหรับคนไหนรับงาน Grab ใช้ iPhone แบบพี่เก่งหรือ Android ก็ได้ครับถ้ากลัวโทรศัพท์มันร้อนนะโทรศัพท์มันร้อนมากอากาศร้อนๆแบบนี้นะก็ต้องหาตัวช่วยแบบนี้แหละ นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากก็มารีวิวให้น้องๆ ได้ชมกันนะเพื่อเป็นแนวทางเนาะ เป็นยังไงกันบ้างนะท่านผู้ชมสำหรับคลิปรีวิวพัดลมระบายความร้อนมือถือแบบพี่เก่งนะจากร้าน DIY นะราคา100กว่าบาทเองแต่ถ้าสั่งในออนไลน์น่าจะไม่ถึงนะน่าจะราคาหลักสิบแหละ งั้นคลิปนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้เนาะแต่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่เก่ง chanal ด้วยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับโอ้ตอนนี้ร้อนมากเลย